ดูดวงชาวราศีสิงห์ พ้นวันที่เจ็ดกันยา เสือตามกรรมเก่า ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเรื่องราวต่างๆนะครับผมบางทีเขาตามเนี่ยครับผมศัตรูพังพินาศนะ ครับผมท่านอย่าเพิ่งกลัวไปก่อนนะ ครับผมตกตำแหน่งเสือในดวงชะตานี่ยิ่งใหญ่นะครับ แต่ว่าสิ่งต่างๆที่ตามมาเนี่ยนะผมมันก็มีคุณแม้มีโทษ ด้วยบุญกุศลวาสนาอาจจะเกิดความเล่าร้อนร้อนแรงใจมันร้อนผลมันใจมันร้อนมันก็อาจจะมีการปะทะเกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นใครบางคนลักษณะท่าทางนับรูปร่างรูปพรรณสำคัญมากในดวงชะตาเขาจึงเชื่อกันเรื่องโงเ่เฮง นะครับผม โชคชะตาของท่านดูมีอำนาจดวงนี้ชาวราศีสิงห์ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ครับตามมาเป็นในลักษณะกรรมเก่าครับผมศัตรูที่เข้ามาอยู่ใกล้หรือคนรักที่อยู่มาอยู่ใกล้จะเกิดความเล่าร้อน ร้อนแรงกับชาวราศีสิงห์ในช่วงพ้นวันที่เจ็ดกันยาหรือวันนี้เนี่ยแหละ ความเล่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งพระราชาถือดาบไพ่ตกตำแหน่งที่ดี คือความขึงขังอำนาจบุญบารมีวาสนา ครับดวงนี้จะได้ริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีได้วางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งสี่ไม้เท้า ลื่นเลงสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นราบรื่น The Magic เชี่ยวสายยานโดยเทพนำพาซึ่งความประสงค์เร็จ นะผมจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ ในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ครับ The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่านในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี สามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลอัศวินขี่ม้าถือดาบ ดวงนี้นะผมดวงเสือยิ่งใหญ่นะผมใครเข้ามาใกล้จะพังพินาศ นะผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาลุมเล้านะผมเสือตามอยู่กรรมเก่าเข้ามานะผมมีดีและร้ายได้ค้นพบได้พบได้เจอ นะผมศัตรูพังพินาศไปเอง ลองสังเกตให้ดีนะครับ ฟ้าผ่า The Tower เปี้ยงอยู่ดีๆก็เกิดการทะเลาะวิวาทนะผมเราไปทำอะไรเราทำอะไรผิดไม่ใช่ ศัตรูคิดร้ายนะผมสิ่งต่างๆที่มองไม่เห็นเขาปกปักคุ้มครองรักษา นะครับดวงนี้มีโอกาสได้แก้วแหวนเงินทองเพชรดินจินดานะผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง และท่านจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตบุญกุศลเก่านำพาซึ่งความสำเร็จแต่ทีนี้เรื่องกรรมเวรก็เข้ามา จะเม้นตกตำแหน่งในดวงชะตาเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเสือต่างๆเข้ามาทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเขาเรียกว่ากรรมติดจรวดชาวราศีสิงห์ นะครับทำดีขึ้นเลยนะทำชั่วล่วงเลย นะครับขึ้นเร็วลงเร็วนี่คือดวงของคุณ การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดตกตำแหน่งหนึ่งดาบ จะมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างถ้าไม่ตัดสินใจทำอะไรก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆผมก็ทำเหมือนเดิมมาเรื่อยๆวงล้อแห่งวัฏจักรหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปหมุนเวียนไปเรื่อยๆการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาจะเปิด การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาดวงนี้จะมีความมั่นคงมั่งคั่งและร่ำรวยขอทำนายว่า ผลวันที่เจ็ดกันยานะครับหรือวันนี้แหละวันที่เจ็ด นะครับดวงนี้จะมีเหตุการณ์ที่จะต้องพลิกเปลี่ยนแปรผัน เกิดการตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ศัตรูจะพังพินาศส่วนตัวท่านนะครับขึ้นเร็วลงเร็ว นะครับผมเพราะฉะนั้นประคองให้ดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ครับผมท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาชาวราศีสิงห์จะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลัง และโอกาสใหม่ๆ แม้ว่าจะมีความท้าทายเข้ามาบ้าง แต่ด้วยความมั่นใจในตัวเองและความสามารถเฉพาะตัว คุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างสง่างาม ช่วงนี้เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือปรับเปลี่ยนแนวทางเดิมให้เหมาะสมกับสถานการณ์รอบตัวมากขึ้น ด้านการงาน ในเดือนนี้เรื่องการงานถือเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์จะได้รับการจับตามองจากผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงาน ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการแก้ไขปัญหาของคุณ จะเป็นจุดเด่นที่ทำให้ผู้อื่นประทับใจ แต่ต้องระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ หากคุณไม่ระมัดระวังในการใช้ถ้อยคำหรือการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน บางครั้งความตั้งใจดีอาจถูกตีความผิด และทำให้เกิดความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น สำหรับผู้ที่ทำงานในองค์กรใหญ่ เดือนนี้จะมีโอกาสได้เสนอไอเดียใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ที่คุณคิดไว้มานาน โอกาสสำคัญอาจมาในรูปแบบของการได้รับมอบหมายงานที่สำคัญ ซึ่งจะเป็นจุดเปลี่ยนในหน้าที่การงานของคุณ หากคุณสามารถแสดงให้เห็นถึงความสามารถและความรับผิดชอบอย่างชัดเจน จะมีโอกาสได้รับการยอมรับ และอาจมีความก้าวหน้าในตำแหน่ง หรือได้รับรางวัลพิเศษ อย่างไรก็ตาม ต้องระวังความเครียดจากการทำงานที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่อาจมีงานหลายอย่างเข้ามาพร้อมกัน การวางแผนและจัดลำดับความสำคัญจะช่วยให้คุณรับมือได้ดีกว่า สำหรับผู้ที่ทำงานอิสระ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจ เพื่อให้สามารถเข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ หรือขยายตลาดได้ การมีไอเดียสร้างสรรค์และการลงมือทำอย่างจริงจัง จะช่วยให้คุณได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ หากคุณมีความคิดที่จะลงทุนเพิ่ม หรือลองทำสิ่งใหม่ๆ ควรทำการวิเคราะห์ความเสี่ยงอย่างรอบคอบ เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ด้านการเงิน ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ถือว่ามีความมั่นคงในระดับหนึ่ง แต่ยังต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะการลงทุนที่ไม่แน่ใจ หรือการใช้จ่ายตามอารมณ์ ซึ่งอาจทำให้เงินไหลออกไปโดยไม่รู้ตัว หากคุณสามารถจัดทำงบประมาณและติดตามค่าใช้จ่ายอย่างละเอียด จะช่วยให้ภาพรวมการเงินของคุณชัดเจนมากขึ้นสำหรับผู้ที่มีรายได้หลายทาง เดือนนี้จะมีโอกาสได้รับเงินเพิ่มเติมจากงานพิเศษ หรือโบนัสที่คาดไม่ถึง สิ่งนี้อาจช่วยให้คุณคลายความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนได้ แต่ต้องระวังเรื่องการใช้เงินแบบไม่คิดก่อน เพราะอาจส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องในระยะยาว การลงทุนในเดือนนี้ควรเน้นไปที่สิ่งที่คุณเข้าใจ และมีความรู้เพียงพอ การตัดสินใจแบบฉับพลัน หรือการเสี่ยงที่ไม่ศึกษาให้รอบคอบ อาจนำมาซึ่งความสูญเสียได้สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนซื้อของใหญ่ เช่น บ้าน รถ หรือสินค้าราคาแพง ควรศึกษารายละเอียด และเปรียบเทียบทางเลือกให้รอบด้านก่อนตัดสินใจ เพื่อให้คุณมั่นใจว่าการลงทุนครั้งนั้นคุ้มค่า และเหมาะสมกับความสามารถทางการเงินของคุณ ด้านความรัก ด้านความรักสำหรับชาวราศีสิงห์แบ่งเป็นสองกลุ่มชัดเจน คือ คนโสดและคนมีคู่สำหรับคนโสดเดือนนี้คุณมีเสน่ห์และดึงดูดสายตาคนรอบข้างได้ง่าย การออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆ หรือเข้าร่วมกิจกรรมสังคม จะช่วยคุณมีโอกาสพบเจอคนที่มีความคิดคล้ายกัน หรือมีเป้าหมายชีวิตใกล้เคียงกัน ความสัมพันธ์ใหม่ๆ อาจเริ่มต้นด้วยความมิตรภาพที่แน่นแฟ้นก่อนที่จะพัฒนาเป็นความรักที่ลึกซึ้ง แต่ต้องระวังการตัดสินใจเร็วเกินไป หรือการมองคนเพียงผิวเผินเพราะอาจนำมาซึ่งความผิดหวังได้ ตัวอย่างเช่น คุณอาจพบคนใหม่ในงานสัมมนาหรือกิจการทางสังคมที่คุณเข้าร่วม ซึ่งในช่วงแรกอาจดูเพียงเป็นเพื่อน แต่ด้วยความจริงใจและความสนใจในเรื่องราวของกันและกัน ความสัมพันธ์อาจสามารถเติบโตเป็นความรักที่มั่นคงได้ การเปิดใจและให้เวลาเป็นสิ่งสำคัญในเดือนนี้สำหรับคนมีคู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณและคู่รัก อาจพบความท้าทายจากความเข้าใจที่แตกต่าง หรือภาระงานที่เข้ามาแทรก ความอดทนและการสื่อสารที่ชัดเจนจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ให้ราบรื่น หากคุณสามารถแบ่งเวลาและให้ความสำคัญต่อคู่รักอย่างเหมาะสม จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น คู่รักบางคู่ที่มีภาระงานหรือครอบครัวยุ่งมาก อาจรู้สึกห่างเหิน แต่หากคุณสามารถหาช่วงเวลาคุณภาพร่วมกัน เช่นการไปเที่ยวสั้นๆ หรือกิจกรรมที่ทั้งคู่สนใจ จะช่วยให้ความรักกลับมามีความสดใสและอบอุ่นอีกครั้ง การให้ความสนใจต่อรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆของกันและกัน เช่นการชื่นชมความพยายาม หรือการแสดงออกถึงความใส่ใจ จะทำให้ความสัมพันธ์ในเดือนนี้มีความมั่นคงและยั่งยืน ภาพรวม เดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลัง โอกาสและความท้าทาย ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก คุณมีความสามารถในการจัดการสิ่งเหล่านี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หากคุณใช้สติและการวางแผนอย่างรอบคอบ การสื่อสารอย่างชัดเจน และการใส่ใจต่อรายละเอียดเล็กๆ รอบตัว จะทำให้คุณสามารถปรับตัวและเติบโตในทุกด้านของชีวิต สรุปได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณสามารถสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับอนาคตทั้งด้านการงาน การเงินและความรัก การใส่ใจต่อโอกาสที่เข้ามา การหลีกเลี่ยงความเสี่ยงโดยไม่จำเป็น และการให้ความสำคัญต่อความสัมพันธ์ใกล้ตัว จะช่วยให้คุณผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ด้วยความสำเร็จและความพึงพอใจ
ดวงชะตาแบบละเอียดของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหว และโอกาสที่ท้าทายสำหรับบางคนอาจรู้สึกถึงแรงกดดัน และความเร่งรีบ แต่หากมองในมุมดี เดือนนี้ยังเต็มไปด้วยโอกาสที่จะเติบโต และสร้างความสำเร็จที่น่าประทับใจ เพียงแต่ต้องใช้สติปัญญา และความอดทนในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เข้ามา ด้านการงาน ช่วงต้นเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์หลายคน จะรู้สึกว่าหน้าที่และความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น งานที่เคยทำเป็นเรื่องง่ายในอดีต อาจกลายเป็นเรื่องซับซ้อน หรือมีรายละเอียดมากขึ้นทำให้ต้องใช้สมาธิและการวางแผนอย่างรอบคอบ การประชุมหรือการทำงานร่วมกับทีมอาจมีความตึงเครียดบ้าง เนื่องจากความคิดเห็นและแนวทางการทำงานของแต่ละคนแตกต่างกัน แต่หากสามารถประสานความเข้าใจ และปรับตัวให้เหมาะสม จะพบว่าสถานการณ์เหล่านี้เป็นโอกาสดีที่จะพัฒนาทักษะการบริหารจัดการ และความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าสำหรับผู้ที่ทำงานในสายงานสร้างสรรค์ เช่น การออกแบบ การตลาด หรือการจัดกิจกรรม เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆ โผล่มาเต็มไปหมด อาจมีโปรเจกต์ที่ท้าทาย แต่หากสามารถดึงศักยภาพของตนเองออกมาใช้ได้ จะสร้างผลงานที่โดดเด่น และสร้างความประทับใจให้กับผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับคำชม หรือแม้กระทั่งโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง หากคุณกล้าแสดงความสามารถ และมีความตั้งใจจริง อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ทำงานประจำ เดือนนี้อาจต้องระวังการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน หรือเกิดความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้า การรักษาความชัดเจนและตรงไปตรงมาในเรื่องของงาน จะช่วยลดความตึงเครียดได้มาก เช่น การส่งอีเมลหรือรายงาน ควรตรวจทานให้อย่างละเอียดก่อนส่ง หรือหากมีความเห็นที่แตกต่าง ควรอธิบายเหตุผลและข้อมูลประกอบอย่างรอบคอบ ด้านการเงิน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์ต้องให้ความสนใจเรื่องการเงินมากขึ้น การใช้จ่ายโดยไม่วางแผนอาจทำให้เกิดความกังวลในภายหลัง มีแนวโน้มว่าค่าใช้จ่ายประจำวัน หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัว จะสูงกว่าที่คาดไว้ หากไม่ระมัดระวัง อาจทำให้รายรับและรายจ่ายไม่สมดุล สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจหรือมีรายได้เสริม เดือนนี้จะมีโอกาสเข้ามาใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ งานบริการ หรือการลงทุนระยะสั้น แต่อย่างไรก็ดี การตัดสินใจทางการเงินควรตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียด อย่าตัดสินใจด้วยความรีบร้อน หรืออารมณ์ชั่ววูบวาม เพราะอาจมีความเสี่ยงสูง ตัวอย่างเช่น หากมีข้อเสนอการลงทุนหรือซื้อขายหุ้นที่ให้ผลตอบแทนสูง แต่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลรอบด้าน การลงทุนดังกล่าวอาจสร้างความสูญเสียได้ นอกจากนี้ เดือนนี้ยังเหมาะกับการทบทวนการเงินส่วนตัว เช่น การทำบัญชีรายรับรายจ่าย การวางแผนการลงทุน หรือการติดต่อธนาคารเพื่อตรวจสอบเงินออมและเงินฝาก การทำสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคง และลดความกังวลทางการเงินได้ ตัวอย่างเช่น คุณอาจเริ่มจัดสรรเงินส่วนหนึ่งสำหรับการลงทุนระยะยาว อีกส่วนหนึ่งสำรองไว้สำหรับค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีความพร้อม และสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ดี ด้านความรัก สำหรับคนโสด เดือนนี้ชาวราศีสิงห์มีโอกาสพบคนใหม่ๆ ที่มีบุคลิกน่าสนใจ โดยเฉพาะคนที่มาจากกลุ่มเพื่อนใหม่ หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานสังคม การพบปะอาจเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด เช่น การได้รู้จักคนใหม่ในงานสัมมนา หรือเจอเพื่อนของเพื่อนที่มีเสน่ห์ หากคุณสนใจใครสักคน ควรกล้าแสดงความเป็นตัวเอง และไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เพื่อใครชอบ การแสดงความจริงใจและท่าทีที่เป็นมิตร จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ได้ดีกว่า อย่างไรก็ตาม เดือนนี้ก็อาจมีความไม่แน่นอนด้านความสัมพันธ์ คนที่เริ่มคุยหรือเริ่มสนใจใครใหม่ อาจเพราะว่าความรู้สึกและความสนใจของอีกฝ่ายเปลี่ยนไปเร็ว การรักษาความใจเย็น และไม่เร่งรัดความสัมพันธ์เป็นสิ่งสำคัญ ตัวอย่างเช่น หากคุณชอบเพื่อนร่วมงาน แต่ยังไม่มั่นใจในความรู้สึกของเขา ควรรอจังหวะที่เหมาะสมในการทำความรู้จักมากขึ้น แทนที่จะเร่งเร้าให้เกิดความสัมพันธ์ทันที สำหรับคนที่มีคู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ต้องให้ความสำคัญกับการสื่อสาร และการเข้าใจซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์อาจจะเจอความท้าทายจากความคาดหวัง หรือความคิดเห็นที่แตกต่าง แต่หากคุณสามารถพูดคุยอย่างเปิดใจ และไม่ยึดติดกับความคิดตัวเองมากเกินไป ความสัมพันธ์จะเข้มแข็งและลึกซึ้งยิ่งขึ้น เช่น หากคุณและคู่ของคุณมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเรื่องการใช้เงิน หรือการวางแผนอนาคต การนั่งพูดคุยกันอย่างละเอียด และหาทางออกที่เหมาะสมสำหรับทั้งคู่ จะช่วยลดความตึงเครียด และสร้างความเข้าใจที่ดี เดือนนี้ยังเหมาะกับการกิจกรรมร่วมกันที่ทำให้ทั้งคู่สนุกและผ่อนคลาย เช่น การไปท่องเที่ยวสั้นๆ ทำอาหารด้วยกัน หรือเข้าร่วมกิจกรรมสังคม การทำสิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างความอบอุ่นและเติมเต็มความรัก นอกจากนี้หากมีความขัดแย้งเกิดขึ้น การให้อภัยและยอมรับข้อผิดพลาดของกันและกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่น เดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหว และความท้าทาย ทั้งด้านการงาน การเงิน และความรัก สิ่งสำคัญคือการรักษาความสมดุล ระหว่างความรับผิดชอบและความต้องการส่วนตัว การวางแผนล่วงหน้า การสื่อสารอย่างชัดเจน และการรักษาความใจเย็น จะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรค และสามารถสร้างความสำเร็จได้อย่างมั่นคง ตัวอย่างเช่น ช่วงต้นเดือน คุณอาจเริ่มงานโปรเจกต์ใหม่ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และเวลาในการวางแผน จากนั้นกลางเดือน อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา แต่คุณสามารถจัดการได้ด้วยการปรับงบประมาณให้เหมาะสม และท้ายเดือน คุณอาจได้พบคนใหม่ หรือมีกิจกรรมร่วมกับคู่รักที่ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น การดำเนินชีวิตอย่างมีสติ และจัดลำดับความสำคัญจะทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่มีทั้งโอกาสและความสำเร็จ โดยรวมแล้ว ชาวราศีสิงห์ควรมองเดือนนี้เป็นโอกาสในการพัฒนาตนเอง การทำงานอย่างตั้งใจ การจัดการเงินอย่างรอบคอบ และการสร้างความสัมพันธ์อย่างจริงใจ ทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณสามารถก้าวผ่านความท้าทาย และพบกับความสุขและความสำเร็จที่สมดุลทั้งในชีวิตส่วนตัว และชีวิตการงาน
นี่คือดวงชะตาราศีสิงห์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์จะรู้สึกถึงพลังชีวิตและความกระตือรือร้นที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตั้งแต่ต้นเดือนคุณอาจตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกสดชื่น พร้อมกับความคิดสร้างสรรค์ที่พลุ่งพล่าน เหมือนกับมีแรงผลักดันภายในตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงินหรือความรัก ทุกสิ่งดูเหมือนมีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางที่ดี แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจที่เร่งรีบ และความมั่นใจที่อาจกลายเป็นความดื้อรั้นได้ ด้านการงาน ในเรื่องการงาน เดือนนี้ชาวราศีสิงห์มีแนวโน้มที่จะพบกับโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเสนอ การสื่อสาร การทำโครงการ หรือการประสานงานกับคนหลายฝ่าย คุณอาจได้รับหน้าที่ใหม่ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และความรับผิดชอบสูง ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกท้าทายและตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำงานในสายการตลาด คุณอาจได้รับมอบหมายให้สร้างแคมเปญใหม่สำหรับลูกค้าใหญ่ เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนอย่างละเอียด คิดกลยุทธ์อย่างรอบคอบ และอย่าลืมปรึกษาคนรอบข้างที่มีประสบการณ์ เพราะความสำเร็จจะมาจากความร่วมมือมากกว่าการทำคนเดียว แต่ในขณะเดียวกัน คุณอาจเจอแรงกดดันจากภาระงานที่สะสม หรือความคาดหวังจากหัวหน้าทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า การจัดลำดับความสำคัญและแบ่งเวลาให้เหมาะสมจึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าคุณสามารถจัดการกับแรงกดดันได้ เดือนนี้จะกลายเป็นช่วงที่คุณได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเอง และสร้างชื่อเสียงในที่ทำงานอย่างมั่นคง สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ เดือนนี้ถือว่าเป็นเวลาที่ดีในการปรับปรุงประวัติย่อและพอร์ตโฟลิโอ การติดต่อคนรู้จักเก่าๆ หรือเข้าร่วมกิจกรรมเครือข่าย อาจนำไปสู่โอกาสที่ไม่คาดคิดได้อย่างน่าประทับใจ ด้านการเงิน เรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้มีความผันผวนอยู่บ้าง คุณอาจรู้สึกว่ารายจ่ายบางส่วนเพิ่มขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว อาจเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว สุขภาพ หรือการลงทุนในงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ จะสามารถจัดการได้โดยไม่เกิดปัญหา ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจต้องจ่ายค่าบำรุงรักษาบ้านหรือรถที่ไม่ได้วางแผนไว้ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็มีโอกาสได้รับรายได้เสริมจากงานพิเศษ หรือจากโครงการที่คุณทำอย่างตั้งใจ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบลงทุน เดือนนี้แนะนำให้ตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ อย่าหลงเชื่อคำชักชวน หรือโอกาสที่ฟังดูดีเกินจริง การมีสติและวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ จะช่วยให้คุณผ่านเดือนนี้ไปด้วยอย่างมั่นคง นอกจากนี้เดือนนี้ยังเหมาะกับการเริ่มต้นการออมในระยะยาว หรือการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน เพื่อเตรียมตัวสำหรับโอกาสที่สำคัญในอนาคต การใช้จ่ายเพื่อการพัฒนาตัวเองเช่น คอร์สอบรม หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ก็ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ด้านความรักสำหรับความรักของชาวราศีสิงห์เดือนนี้เต็มไปด้วยพลังบวกและความโรแมนติก แต่ก็มีความท้าทายที่คุณต้องใส่ใจ คนที่มีคู่แล้วจะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างอบอุ่น แต่บางครั้งความต่างในความคิดเห็นหรือความคาดหวังอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจอยากวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมร่วมกัน แต่คู่ของคุณกลับรู้สึกว่ามีภาระหรือความรับผิดชอบอื่น ๆ ที่สำคัญกว่า สิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างเปิดใจ และให้เวลาแก่กันและกันเพื่อสร้างความเข้าใจ สำหรับคนโสด เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างอย่างเป็นธรรมชาติ และมีโอกาสพบคนใหม่ๆ ผ่านกิจกรรมสังคม การทำงานหรือแม้แต่เพื่อนของเพื่อน ยกตัวอย่างเช่น การไปร่วมเวิร์กช็อปหรือคลับที่คุณสนใจ อาจทำให้คุณได้พบกับคนที่มีความคิดคล้ายกัน การสร้างความสัมพันธ์ในเดือนนี้ ควรเน้นความจริงใจและความสม่ำเสมอ อย่าเร่งรีบหรือคาดหวังเกินไป เพราะความสัมพันธ์ที่มั่นคงต้องใช้เวลาในการสร้าง นอกจากเรื่องของความรักแล้ว เดือนนี้ยังเหมาะกับการปรับปรุงความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด เช่นเพื่อนสนิทหรือครอบครัว การใช้เวลาอยู่ด้วยกัน พูดคุยและใส่ใจความรู้สึกของกันและกัน จะช่วยสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้น สรุปภาพรวมของเดือนนี้ โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก พลังชีวิตและความคิดสร้างสรรค์ของคุณ จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการทำให้เรื่องราวต่างๆ ผ่านไปได้ดี การวางแผนอย่างรอบคอบ การสื่อสารที่ชัดเจน และการดูแลตัวเองทั้งกายและใจ จะทำให้คุณสามารถจัดการกับความท้าทายและใช้โอกาสที่เข้ามาอย่างเต็มที่ ในด้านการงาน การมีความรับผิดชอบสูง และความคิดสร้างสรรค์ จะช่วยให้คุณสร้างชื่อเสียงและความสำเร็จ ในด้านการเงิน การวางแผนและการระมัดระวัง จะทำให้คุณไม่สะดุดและยังมีโอกาสรับรายได้เสริม ส่วนด้านความรัก เดือนนี้เน้นความเข้าใจ การสื่อสารและความจริงใจ ทั้งสำหรับคนมีคู่และคนโสด สรุปได้ว่า เดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวของชีวิต และความกระตือรือร้นในการก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าจะมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังบ้าง แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการจัดการตัวเองที่ดี คุณจะสามารถใช้เดือนนี้ให้เป็นช่วงเวลาที่สร้างสรรค์และคุ้มค่าได้อย่างแท้จริง
คำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังและความเคลื่อนไหวทางทางด้านการงานและชีวิตส่วนตัว คุณจะรู้สึกได้ถึงแรงผลักดันภายในตัวเองที่อยากทำสิ่งใหม่ๆ อยากขยายขอบเขตความสามารถ และมีความกระตือรือร้นในการแสดงความคิดสร้างสรรค์ออกมาอย่างชัดเจนสำหรับบางคนอาจเริ่มต้นโครงการใหม่ หรือมีโอกาสดีเข้ามาอย่างไม่คาดคิด แต่ความสำเร็จนั้นจะมาพร้อมกับความต้องการความอดทน และการจัดการเวลาให้เหมาะสม ด้านการงานเดือนนี้เริ่มต้นด้วยความรู้สึกว่า คุณต้องการแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ คุณมีไอเดียสร้างสรรค์และแนวทางใหม่ๆ ที่ทำให้เพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าสนใจ แต่ต้องระวังการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน หรือความใจร้อน เพราะอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นได้ ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นพนักงานฝ่ายการตลาด คุณอาจเสนอแคมเปญใหม่ที่ต้องใช้เทคโนโลยีหรือช่องทางใหม่ แต่เพื่อนร่วมงานยังไม่เข้าใจแผนงานทั้งหมด จึงต้องอธิบายอย่างชัดเจนและค่อยๆ พาไปทีละขั้น ตอนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการทำงานเป็นทีมมากกว่าการทำงานเดี่ยว เพราะการร่วมมือจะช่วยให้ไอเดียของคุณเกิดผลสำเร็จได้เร็วขึ้น หากคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบการ เดือนนี้จะมีโอกาสพบลูกค้าหรือติดต่อธุรกิจที่มีศักยภาพสูง การนำเสนอโครงการหรือผลิตภัณฑ์ด้วยความมั่นใจและความรอบคอบ จะช่วยให้เกิดความเชื่อถือและสร้างความประทับใจได้ แต่ควรระวังการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป เพราะความมั่นใจมากเกินไป อาจทำให้คุณมองข้ามรายละเอียดสำคัญบางอย่างไป การตรวจสอบข้อมูล และวิเคราะห์ผลกระทบอย่างรอบด้านเป็นสิ่งจำเป็น เดือนนี้ยังเหมาะกับการรีวิวระบบการทำงานภายใน ปรับปรุงขั้นตอนการจัดการ หรือหาแนวทางใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดความซับซ้อน ด้านการเงิน เดือนนี้จะมีทั้งความเคลื่อนไหวและโอกาสที่ดีในการเพิ่มรายได้สำหรับบางคนอาจมีโอกาสได้รับเงินพิเศษจากงานพาร์ทไทม์โบนัส หรืองานที่ทำเป็นพิเศษ แต่ควรระวังการใช้จ่ายที่เกินตัว เพราะความกระตือรือร้น หรือความอยากได้ของใหม่อาจทำให้คุณใช้เงินโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างเช่น หากคุณเจอโฆษณาเครื่องใช้ หรืออุปกรณ์ใหม่ๆ ที่ดูน่าสนใจ การตัดสินใจซื้อทันทีโดยไม่วางแผนอาจทำให้รายจ่ายบานปลาย การวางงบประมาณอย่างชัดเจน และมีการติดตามค่าใช้จ่ายจึงเป็นสิ่งสำคัญ เดือนนี้เหมาะกับการวางแผนการออมและการลงทุนระยะสั้น เช่น การซื้อหุ้นหรือกองทุนที่มีความเสี่ยงปานกลาง แต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจ ด้านความรักสำหรับคนโสด เดือนนี้คุณจะพบโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต อาจเป็นเพื่อนใหม่ เพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เข้ามาผ่านกิจกรรมสังคม แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องใช้เวลาสังเกตและทำความรู้จักให้ชัดเจน เพราะความใจร้อนอาจทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคง ตัวอย่างเช่น คุณอาจพบคนที่มีเสน่ห์และพูดจาดี แต่ความคิดหรือค่านิยมอาจไม่ตรงกัน การใช้เวลาคุยทำกิจกรรมร่วมกัน และสังเกตพฤติกรรมจริง ๆ จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้นสำหรับคนที่เพิ่งออกเดท เดือนนี้เหมาะกับการสร้างความสัมพันธ์แบบเป็นกันเอง แสดงตัวตนอย่างชัดเจนและไม่รีบร้อน คุณอาจได้ค้นพบความสนใจร่วมกัน หรือกิจกรรมที่ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น สำหรับคนที่มีคู่ เดือนนี้ชีวิตรักจะมีทั้งความอบอุ่นและความท้าทาย คุณมีโอกาสได้ใช้เวลาคุณภาพกับคนรัก แต่บางครั้งการสื่อสารอาจเกิดความเข้าใจผิด เพราะความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน ตัวอย่างเช่น คุณอาจคาดหวังให้คู่รักช่วยจัดการบางเรื่อง แต่เขาอาจมีมุมมองหรือวิธีการที่แตกต่าง การใช้เวลาพูดคุยและอธิบายความต้องการอย่างชัดเจน จะช่วยลดความขัดแย้งได้สำหรับคู่ที่มีปัญหามาก่อน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการปรับความเข้าใจ แก้ไขปัญหาเล็กๆ ก่อนที่จะขยายเป็นเรื่องใหญ่ หากสามารถประคับประคองได้ คุณจะรู้สึกได้ถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและมั่นคงมากขึ้น เดือนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์ต้องใส่ใจสุขภาพและความสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว คุณอาจรู้สึกเครียดหรือเหนื่อยล้าจากความคาดหวังทั้งจากตัวเองและผู้อื่น การหาเวลาพักผ่อนทำกิจกรรมที่ชอบ เช่นการออกกำลังกาย เดินเล่น หรือทำงานอดิเรก จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจฟื้นตัว นอกจากนี้ควรระวังเรื่องการรับประทานอาหาร และการนอนให้เพียงพอ เพราะการพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงาน และอารมณ์ตกลง โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเคลื่อนไหว ชาวราศีสิงห์จะมีพลังในการแสดงความคิดสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกับผู้อื่น และสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ หากคุณสามารถจัดการความเครียด วางแผนการเงิน และสื่อสารกับคนรอบข้างอย่างรอบคอบ จะทำให้เดือนนี้กลายเป็นเดือนที่ประสบความสำเร็จทั้งด้านการงาน การเงิน และความรัก ตัวอย่างเช่น การทำโปรเจกต์ใหม่อย่างใจเย็นและรอบคอบ จะทำให้คุณได้รับคำชมและโอกาสเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันการสังเกตพฤติกรรมคนรัก และพูดคุยอย่างเปิดเผย จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น และลดความเข้าใจผิดลง คุณจะรู้สึกได้ถึงการเติบโตทั้งในตัวเองและชีวิตรอบตัวอย่างชัดเจน